ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนี่หญ้าจะขึ้นเยอะมาก สวัสดีค่ะ ทำตามประสาจะพามาดูสวนผสมผสาน ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะคะ ทำไปเรื่อยๆ อืม นี่ถั่วบราซิลที่ว่าเคยเอามาลงไว้แล้วมันเหลืองๆ อันนี้เราตั้งใจเก็บพันธุ์มันไว้แหละ เพราะเม็ดที่ปลูกไม่หมดอ่ะ มันก็หมดอายุแล้ว มันไม่งอกแล้ว อันนี้มันเริ่มเลื้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็เอากิ่งมันเนี่ยมาปักชำ เมื่อวานเราปักไว้ ว้าย เน่าตายเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันเริ่มเลื้อยแล้ว เริ่มเกาะดินแล้ว ถึงแม้จะมีฟางคลุมบ้าง ตอนนั้นที่เราฟางคลุมเนี่ย เพราะว่าตอนฝนไม่ตกอ่ะ มันจะดินมันจะแห้งมาก แล้วเราไม่ได้ว่ามารดน้ำทุกเช้าทุกเย็นอะไรเงี้ย เราก็เลยคลุมไว้ ถึงจะรดน้ำ ถ้าเราไม่คุมนะ รดน้ำมันก็กว่าน้ำจะซึม มันต้องใช้เวลา แล้วเราก็กลัวรดไม่ทั่วถึง เราก็เลยเอาฟางคลุม ก็ได้บ้าง ทีนี้จะมาให้ดูสับปะรดเราปลูกไว้แค่ประมาณสองร้อยต้น สองร้อยต้น อันนี้ชุดแรกมันก็มีเริ่มรากเดินใบ ใบแบบว่าสดแล้ว งอกแล้ว เรียกว่างอกแล้วนะ แต่ว่าหญ้านี่เราก็ใช้วิธีถอนเอา ไม่ได้ถาก เพราะว่าตรงกลางร่องนี่เราปลูกชิดเกินไป เราก็ใช้ถอนถอนเอา ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกไปแล้วตั้งแต่แรกก่อน ปลูกก่อนประมาณเดือนหนึ่งมั้งกับไอ้ตรงแถวเนี้ย แถวนี้เราเป็นหน่อชุดเดียวกัน แล้วเรายังไม่ทันได้ปลูกทันที แล้วทีเนี้ยหน่อมันก็มีการแห้งบ้าง แต่มันก็ยังขึ้นนะ แต่มันกว่าจะฟื้นตัวมันก็จะช้ากว่าหน่อสดๆ ตรงปลายๆนั้นมีหน่อที่เรา ที่เราเรียกอะไรอะ หักมาแล้วปลูกเลยมาเสริม เพราะว่ามันไม่พอ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นหน่อแบบต้นมันแห้งๆแล้วทิ้งไว้เป็นเดือนอะ เราค่อยมาปลูก แต่ก่อนปลูกเราก็แช่น้ำยากันเน่า กันรากเน่า เพราะสับปะรดนี่รากเน่าง่าย นี่เราก็ปลูกไม่เป็นหรอก ไม่เคยปลูก นี่ตรงนี้เป็นหน่อใหม่ มันจะหน่อเล็กๆ แต่ว่ามันสด พอปลูกแล้วมันฟื้นตัวเร็วกว่า ส่วนตรงนี้เป็นหน่อเหี่ยวๆ แต่บางต้นที่มันเหี่ยวเนี่ยมันอาจจะรากเน่าหรือมันเป็นโรคเหี่ยวที่ไม่ฟื้นไม่ทันเพื่อนนะ ได้อยู่ ปลูกประมาณสองร้อยต้น หยอดเม็ดฟักทองไป เอาเม็ดฟักทองที่เรากินกินนี่แหละมาหยอดหยอดทิ้งไว้ เห็นที่มันว่างๆก็เสียดาย ก็ปลูก ปลูก ปลูกไป หยอดหยอดไป ได้กินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย แปลงร่างตรงนู้นน่ะนะ หยอดฟักทองเท่าไหร่ก็ไม่ได้กิน มันจะเป็นเพลี้ยไฟ แล้วก็แกนๆนะบอกไม่ถูก อืม เราก็ไม่ได้ว่าใส่ปุ๋ยเพิ่ม ถึงใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยงาม ก็เลย ยังไงเราก็มีเม็ดเราก็มาหยอดไว้ แต่เดี๋ยวเราจะมาปลูกกระชายกัน ได้เง่ากระชายของพี่สาวมา ตรงนี้ก็ มีกล้วยนิดหน่อย ตรงนี้กล้วยหอม กล้วยหอมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มันก็งอกได้อยู่ อืม รู้สึกเรา สวนเราผสมผสานจริงๆ แค่นี้ก่อน ขอบคุณค่ะ ฝากติดตาม รับชมช่องทำตามประสาด้วยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ตามประสาที่มีแรง ทำเช้ากับเย็น บางวันทำทั้งวันบ้าง ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ